สวัสดีค่ะ สำหรับวันนี้นะคะเราก็มา เปิดการ์ดฟีฟ่ากัน มา ก็ใครที่อยากเล่นกับมิวนะคะ ก็มาเจอกันที่ Channel เก้าสิบห้า เลยนะคะ ใน Talk Talk หรือ Garena Talk นั่นเองนะคะ ก็เข้าไปซื้อเลย ช็อปเติมเงินมาเรียบร้อยแล้ว สามแสนห้าหมื่นเจ็ดพันสามร้อย ค่ะนะคะ แล้วก็วันนี้เราจะมาเปิดกล่อง แปดร้อย กันสัก สี่ กล่อง กดเลย กล่องแรกนะคะ ก็ซื้อกันเลย แปดหมื่น แคสนะคะ กล่อง แปดร้อย ก็จะเป็น แปดหมื่น แคส ได้ละกล่องแรก กล่องที่สองต่อนะคะ ซื้อเลย ใครที่อยากเล่นกับมิวนะคะ มา ขอเข้าขับได้นะคะ แต่ผู้ชายไม่รับนะคะ รับแต่ผู้หญิง เอ่อ ขับเราจะรวมแต่ Lady ขับก็จะชื่อ Lady เอ็น เอ็น นะคะ อ่า กล่องที่สี่ค่ะ กล่องสุดท้ายละปะ ครบแล้ว คราวนี้เราก็จะเปิดการ์ดกันแล้วนะคะ โอเค กดเข้า ไอเทมนะคะ แล้วก็เรามาเปิดการ์ดร้อยก่อนแล้วกันเนาะ อ่า ได้มาทั้งหมด ยี่สิบ ใบนะคะ อย่างละ ยี่สิบ แล้วก็ได้ best player มา สี่ มา การ์ดร้อยก่อน ใบแรกจะเป็นอะไร อยากได้ อยากได้ดอกป่า จะได้เอามาตีบวกเพิ่ม แล้วก็อยากได้ลามอสด้วย <coughs> เสียงแหบๆนิดนึงนะคะวันนี้ จัดรายการมาเสร็จแล้วก็มาอัดคลิป เสียงมันก็จะ เหนื่อยมาก วันนี้จัดรายการ หก ชั่วโมง อ่า ตอนนี้เราก็ได้มา เยี่ยมแล้วเนี่ย ว้าว เบนเซม่ามาค่ะ หก เอ็ม ได้แล้วเนาะ หก เอ็ม ได้ประมาณ หก เอ็ม ได้ รวมทั้งหมด อ่ะ สิบ เอ็ม สิบเอ็ด เอ็ม ค่ะ สิบเอ็ด เอ็ม แล้ว สิบเอ็ด เอ็ม แล้ว โอ้ กากมากเลย หนึ่งแสนมาได้ไง อืม โซเลส ก็ยังดีเดี๋ยวไปตีบวกเล่น โอ้ ลามอสมาแล้ว ว้าว ดีใจ ดีใจ เดี๋ยวไปตีบวกให้มันเป็นบวกสอง เพราะว่ามีลามอสอยู่แล้วตัวหนึ่ง แล้วก็ตีบวกแตกไปแล้วด้วย โอ้โห กากมากเลยแสนหนึ่ง จี เอ็ม ใส่ผิดหรือเปล่าคะเนี่ย กล่องแปดร้อยมีแสนหนึ่งได้ไงเนี่ย อีกสิบเอ็ดใบสุดท้าย จะมีโผล่มาอีกไหม <sighs> ก็ยังดี เอ็ม หนึ่ง ดีกว่าได้แสนหนึ่ง อืม เก้าใบสุดท้ายค่ะ อันนี้คือเฉพาะเฉพาะร้อยนะคะ เรื่องนักเตะร้อยคน อ่า ได้ซ้ำมาสองตัวแล้วเดี๋ยวไปตีบวกเล่น ไปไปสุดท้ายค่ะ เอฟล่า ใบที่เจ็ด โซเลสตีบวก ใบที่หก ดอกบา ดอกบา ใบที่ห้า โอ้แสนเดียว ใบที่สี่ แหลมผ่า สามแสนกากอะ อ๋อ ห้า เอ็ม ยังดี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 ดอกบาสักใบสี่สองใบสุดท้ายเนี่ย ขอหน่อยนะ อยากได้อ่ะ อีกใบหนึ่งใบสุดท้าย ออกมาอีกหนึ่งตัว โหสี่แสนรอเป็น โอเค ก็ดูมูลค่านะคะ ก็ ถือว่าคุ้มแล้วล่ะสำหรับการร้อยได้เยอะขนาดนี้ ยังเหลือห้าสิบกับสามสิบอีก อืม อ่ะเราก็มาดูการ์ดกันนะคะ รวมทั้งหมดนี่น่าจะประมาณ หกสิบกว่า เอ็ม ปะ น่าจะคร่าวๆนะคะ เพราะว่าไม่ได้รวมแบบเป็นจริงเป็นจังก็ตีแบบ รวมๆเนาะ ก็ก็ก็ถือว่าคุ้มนะคะ เพราะว่ามันเป็นการ์ด ร้อยคน อ่าครบแล้วเนาะ อ่าอย่างเอฟล่า สเลส อ่าหมดแล้วที่ล็อบเบนป่ะขายการ์ดก่อนนะคะ เดี๋ยวมันเต็ม โอเค มา พร้อมละ มาเปิดการ์ดชุดที่สองกันดีกว่าค่ะ ห้าสิบคนนะคะ ยี่สิบใบ ดูซิว่าจะได้อะไรบ้าง ดร็อกบาจะออกไหมเอ่ย ลามอจะออกอีกไหม สำหรับใบแรกนะคะ เดวิดวิลล่า ว้าว มาแล้วนะคะ หก เอ็ม เจ็ด เอ็ม แปด เอ็ม สิบหก สิบเจ็ด เอ็ม ยี่สิบเอ็ด เอาใจเย็นๆนะคะ รีบเปิดแล้วเดี๋ยวมันไม่ได้ของดี แต่แม่งไม่รีบแม่งก็ได้ ห้าแสน <laughs> ปวดตับ ห้าสิบคน อ่า เบนเซม่ามาอีกแล้ว อุ้ยได้เบนเซม่ามาสามใบแล้วนี่นะ เอาไปตีบวกกัน เท่าไหร่แล้วเนี่ย เมื่อกี้ยี่สิบเอ็ดปะ ยี่สิบสี่ปะ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ด สามสิบเอ็ด ส สามสิบสอง สามสิบสามอ่ะ สามสิบสี่ สี่แสน อ่ะ ถั่วถั่วสามสิบห้า เฮ้ย ห้าสิบคนออกไม่หวยมา สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบแปดแล้ว สามสิบเก้าค่ะ รอบนี้ได้สามสิบเก้า ได้น้อยกว่าร้อยคน มา ต่อไปเรามาเปิดแพ็คสุดท้ายกันเลย นักเตะ สามสิบ รายชื่อนะคะ อยากได้อ่ะ ด็อกบาออกสักใบ เบนเซม่ามาอีกแล้ว ใบที่สี่ สามสี่สี่ เฟอร์ดินานด์ สิบ เอ็ม และรวมเป็น สิบ เอ็ม ละ สิบเอ็ด สิบหก สิบเจ็ด สิบแปด สิบเก้า ยี่สิบ ยี่สิบห้า ยี่สิบหก สามสิบ สามสิบหก สามสิบเจ็ด สามสิบแปด สามสิบเก้า สี่สิบ สี่สิบเก้า ห้าสิบ ห้าสิบสาม ห้าสิบสี่ หกสิบเก้า เจ็ดสิบ เจ็ดสิบเอ็ด เจ็ดสิบสอง เจ็ดสิบสาม แปดสิบสาม เก้าสิบสอง เก้าสิบสอง ชุดหลังได้ เก้าสิบสอง เอ็ม ชุดแรกได้ประมาณ หกสิบ เอ็ม ก็รวมเป็น หนึ่งร้อยห้าสิบ ชุดที่สองได้ประมาณ สามสิบ กว่า เอ็ม ก็เท่ากับว่าเกือบเกือบ สองร้อย เอ็ม ได้ค่ะ รวมๆแล้วก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอ็ม กับแพ็กการ์ด แปดร้อยสี่ อัน ก็ถือว่าคุ้มนะ ถือว่าคุ้มกว่าเปิด แพ็ค สี่ร้อย แล้วได้เงิน ยี่สิบสอง เอ็ม คุ้มกว่ามากๆเลย เลื่อนดูตัวอันใหม่นะคะ โอเค เมสซี่ สิบเก้า ก็ถือว่าคุ้มละ อ่ะ ยังเหลืออีกยังไม่หมดนะคะ ก็ประมาณ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่า เอ็ม แล้วเนาะ ก็ยังเหลือ เบส เบสเพลเยอร์ สี่ใบ ใบแรกจะเป็นอะไร เทียรี่ เทอรี่นะคะ ก็ หนึ่งร้อยแปดสิบ กว่าละ อุ้ย หนึ่งร้อยเก้าสิบ เอ็ม ได้ละ รวมละ น่าจะ หนึ่งร้อยเก้าสิบ ได้ละ นั่นไงเต็ม ว่าแล้วมันต้องเต็ม ไปที่ทีมก่อนนะคะ จัดการนักเตะ มาเปิดกันต่อ จะได้จบจบไปสำหรับใบสุดท้าย เย็นน้อยนั่นเอง โรนันโย โอเคสำหรับวันนี้นะคะ ก็ต้องลากันไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย